อันนี้คือบางอย่างที่ยกมาแต่ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ก็มองว่าคนที่เป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ในการเพิ่มกฎหมายให้มันรุนแรงมากขึ้นน่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินครับ
ค่ะ จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่กฎหมายอย่างเดียวนะคะ
ครับ
มันต้องแก้ทั้งระบบด้วย ทั้งเรื่องของระบบสังคมเอง ผู้ปกครองแล้วก็โรงเรียนต้องร่วมมือช่วยกันค่ะ ผู้ชมคะสลับเรื่องเครียดๆมาที่เรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าสำหรับความสวยความงาม ใครที่อยากจะมีหน้าใสเนี่ยแนะนำเลยต้องดูตัวนี้นะคะสำหรับกลูตาเซรั่มอ m มันโดเขามีมาฝากค่ะ
วันนี้มีของดีมาฝากนะคะ คุณแม่คะชวนเปลี่ยนแปลงตัวเองกันทั้งระบบเลยค่ะ วันนี้ให้สวยใสทันตรุษจีนค่ะ วันนี้ไซมาพร้อมกับเซรั่มตัวใหม่ล่าสุดจาก Amado เลย เป็นเซรั่มแก้ฝ้าสารสกัดนำเข้าจากเกาหลีด้วย แล้วตัวนี้ตัวแพงค่ะ ไม่เคยลดราคาที่ไหนมาก่อน แต่วันนี้หนุ่มหล่อใจดีบอกจะมาจัดโปรโมชั่นเด็ดๆให้อยู่กับคุณจรสันเทวินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องทรายครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะ อย่างที่น้องทรายบอกเลยฮะ อันนี้เป็นเซรั่มสูตรที่แพงที่สุดของ Amado ฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่เคยจัดโปรโมชั่นมาก่อน แต่วันนี้ฮะก็งงเหมือนกันที่ได้มาออกโปรโมชั่นให้ที่อมรินทร์เป็นที่แรกที่เดียวและครั้งเดียวเลยนะ
เออ
เราอยู่กันนี่เลยฮะ นี่คือ Amado Face Gluta Aura White Serum นะ แหมแค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกแล้วว่าหน้ามันจะขาวขึ้นได้แน่นอน มันจะสว่างขึ้นได้แน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
และที่ทำให้เราเนี่ยชนะตลาดในเรื่องของเซรั่มเพราะว่าอะไรฮะ เราทำออกมาเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร น่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะ ก็คือไม่ว่าจะด้านกว้างด้านยาวด้านสูงยังไงก็แล้วแต่ครับ คือมันจะเยอะกว่าที่อื่นโดยทุกอนูทุกประตูแบบนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งเซรั่มตัวนี้นะทุกคนขนานนามเลยว่าจะช่วยแก้ฝ้านะฮะ ลดกระได้ ลดจุดด่างดำได้ครับทำให้หน้าเนี่ยมันขาวมันใสขึ้นมันเด้งขึ้นมาแล้วยังไม่พอนะ มันจะดูสว่างดูมีออร่ามีบารมีขึ้นมาครับและอีกข้อเด่นหนึ่งของเขานะฮะใครที่แบบเป็นรอยสิวไม่ว่าจะเป็นสิวสเตียรอยด์หรือสิวตามฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่ครับพอเวลาสิวมันหายไป
ค่ะ
มันจะทิ้งร่องรอยไว้เป็นแดงๆด่างๆดำๆครับเมื่อทาเซรั่มตัวนี้ครับรอยสิวเหล่านั้นก็จะจางหายไปได้ด้วยนั่นเองนะเพราะว่าอะไรฮะสารสกัดสำคัญของเขาที่บอกว่าแพงมากแล้วเราอัดแน่นเข้าไปอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวเรื่องสารสกัดให้น้องทรายเนี่ยเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ อย่างแรกทาและขาวแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราใส่ whitening ถึง สิบเอ็ด ชนิดค่ะคุณแม่คะแล้วยังไม่พอหน้าจะเด้งด้วย เราเก่งคอลลาเจน ใส่คอลลาเจนอีก เก้า ตัว แล้วสมัยก่อนไปเกาหลีนะ ทุกคนจะต้องไปทา snail ใช่ไหมที่มันเป็นเมือกหอยทากเหนียวเหนียวหรือว่าฟูๆ แต่วันนี้เอานวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีก็คือสเต็มเซลล์จากพืชค่ะ เราใช้โสมแดงกับพืชนะคะ แพงๆเลยของเกาหลีอีก หก ชนิดค่ะ เอามาเป็นสารสกัดให้มันซึมลึกแล้วทำให้ฝ้าแม่หายได้เลย เหมือนกับสาวสวยคนนี้ค่ะ
คือจะบอกว่าเป็นรีวิวที่ผมเองก็อึ้งนะครับว่ามันเกิดกับคนใกล้ตัวผมครับนั่นคือภรรยาผมมาชื่อว่าคุณเมย์อายุ สี่สิบสอง ครับต้องบอกว่าหลังจากคลอดน้องเนี่ยผมนั่งมองหน้าเขาใกล้ๆบางทีก็จะเป็นซึมเศร้าตามเขาว่าคือมัน
เอา
มันหมองมันคล้ำมันแบบมันใต้ตามันลึกโบแบบนี้แล้วอาจจะด้วยฮอร์โมนมันเพี้ยนหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะจนผมเองก็รู้สึกไม่ไหวแล้วอยากจะให้เขาได้กลับมาสวยใสเหมือนเดิมเลยเอาตัวกลูต้าเซรั่มตัวนี้ให้เขาใช้ครับทาไปทามาไปดูผลลัพธ์ของคุณเมย์ในวัย
ค่ะ
สี่สิบสอง ปีนี่ฮะ
โอ้
มันขาวมันใสขึ้นมาทุกอนูเลยนะ แล้วคุณเมย์เห็นว่าพอมันเป็นขวดใหญ่แบบนี้เขาจะมีหลอดอยู่ด้านในบีบมาแบบเต็มหลอดแล้วก็ใช้เนี่ยใช้บางทีทาไปคอด้วยฮะทาไปจักแร้ด้วยเพราะว่าตอนผู้หญิงท้องจะรู้ดีมันจะมีรอยดำๆมา
ค่ะ ถูกต้อง ใช่มันจะคล้ำ
ทาไปทามาปรากฏว่าตอนนี้ขาวแบบทั้งตัวเลย
ฮะ
ฝ้าหายไปหมดเลยครับกลายเป็นแบบภรรยาผมสมัยที่แบบจีบกันแรกๆเลยทุกวันนี้ผมมองหน้าแฟนก็มีความสุขแฟนผมก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ความสุขจะเป็นของทุกคนเหมือนกันนะฮะเพราะตอนปกตินะครับไซส์ใหญ่
ว้าว ค่ะ
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ครับเราเคยเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้ประมาณ ห้า เดือนใช่ไหมครับอามาโดมาก็จะบอกว่าลดเหลือ
ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะนั่นคือเต็มที่เลยโปรโมชั่นในช่วงนาทีทองเขาจะเป็นซื้อ หนึ่ง ขวดใหญ่แถมฟรีอีก สอง ขวดใหญ่แบบนี้ครับใช้ได้ สิบห้า เดือนเต็มจ่ายอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม
ค่ะ
แต่วันนี้ครับเป็นโปรแรงให้อมรินทร์ที่แรกที่เดียวครับจากปกติเคยจ่ายอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับวันนี้ สาม ขวดใหญ่เหมือนกันแต่ขอลดให้ทันทีอีก ห้าร้อย บาทไปเลยครับเท่ากับวันนี้คุณจะได้ใช้ไซส์
โว้
สาม ขวดใหญ่แบบนี้นะจ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้
ค่ะ
สิบห้า เดือนเต็มเหมือนกันแต่จำกัดแค่ สามร้อยสิทธิ์ครับรีบหยิบมือถือแล้วโทรมาเลยฮะที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะย้ำนะฮะว่านี่คือ Amado Face Gluta Aura White Serum นะครับเป็นเซรั่มที่ช่วยลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำทำให้หน้าเนี่ยขาวนะฮะใสขึ้นเด้งขึ้นนะหน้าจะสว่างดูมีออร่ามีบารมีขึ้นมาครับลดรอยสิวรอยแดงรอยด่างรอยดำก็ได้นะครับวันนี้จัดเต็มไปเลยครับไม่ใช่ ห้าร้อย สายวันนี้มีแค่ สามร้อย สายครับลดทันทีอีก ห้าร้อย บาทเท่ากับได้ใช้ สาม ขวดใหญ่แบบนี้จ่ายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับรีบหยิบมือถือแล้วโทรมาเลยฮะที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะและขอทวนในเรื่องราคาแบบนี้ครับนี่ฮะเซรั่มตามท้องตลาดในประเทศไทยคือไซส์นี่คือไซส์มาตรฐานครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะจ่ายอยู่ สามร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็หมดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครสั่งทันโปรโมชั่นวันนี้ครับคุณจะได้ใช้ไซส์ขวดใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แบบนี้ขวดละ ห้า เดือนแบบนี้ครับหารเฉลี่ยมาแล้วตกขวดหนึ่งจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทฮะคุณเลือกว่าครับจ่าย
โอ้
สามร้อยเก้าสิบ ใช้เดือนเดียวหรือจ่ายแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทใช้ได้ ห้า เดือนเต็มแบบนี้ครับวันนี้ขอทวนโปรโมชั่นครับใครอยากหน้าขาวใสฝ้าหายกระหายรอยสิวหายไปวันนี้จัดเต็มไปเลยครับสามขวดใหญ่จ่ายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีแค่ สามร้อยสิบรีบหยิบมือถือแล้วโทรมาเลยนะฮะที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะและในเรื่องของความคุ้มค่าผมชอบเห็นยูทูบเบอร์เขาคุยรีวิวกันว่าเอาวันนี้ครับฉันใช้เซรั่มนะวันหนึ่งตกวันละประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบ บาทเอาจริงๆใช้ทีปิ๊บแบงค์ยี่สิบปิวก็รู้สึกเทือนใจนะ
ใช่ ปลิวไม่ไหวนะ
แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าใครสั่งทันหารเฉลี่ยออกมาให้แล้วนะคุณจะได้ใช้ทั้งหมด สิบห้า เดือนเต็มแบบนี้ครับตกแล้ววันหนึ่งจะได้ใช้เซรั่มดีๆแบบนี้เพียงแค่วันละ
ค่ะ
หนึ่งบาทสิบสตางค์เท่านั้นฮะ
ฮะ บาทเดียว
แต่มันจะมีแค่ สามร้อยสิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบหยิบมือถือแล้วโทรมานะครับผมทั้งหมด สาม ขวดใหญ่แบบนี้จ่ายเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับรีบโทรมาเลยนะฮะที่เบอร์
ค่ะ
หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะเมื่อกี้เห็นรีวิวจากภรรยาผมมาแล้วน้องทรายมีรีวิวมาฝากด้วยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่เลยเอารีวิวเพื่อนมาฝากนะคะ ชื่อว่าคุณออยในวัย สามสิบสี่ ปีค่ะ ต้องบอกว่าคุณออยเนี่ยเป็นคนสวยอยู่แล้ว แต่ว่าอยากสวยอีกก็เลยไปซื้อครีมในอินเทอร์เน็ตมาใช้ติดสเตียรอยด์เลยค่ะคุณแม่ขาทีนี้ พอติดปุ๊บเนี่ยหน้าเห่อเลยข้างล่างเป็นสงเป็นสิวเต็มเลย แล้วพอหน้ามันสิวมันเป็นสิวหัวช้างเป่งขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยให้ลองใช้ตัวนี้นะคะ เซรั่มสีชมพูของเราหยดแล้วทาให้ทั่วหน้า ทุกวันนี้ไปดูคุณออยค่ะ หน้าใสปิ๊งเลย แล้วมีหนุ่มๆเป็นช่างภาพเนี่ยมารุมขอถ่ายรูปไปลงเพจเต็มเลยนะคะ ทุกวันนี้รูปภาพโดนกดไลค์เป็นหมื่นค่ะ คุณแม่อย่าคิดเยอะวันนี้ใครๆก็สวยแบบออยได้แม่จ๋าดูเลยค่ะ ปกติแล้ว สาม ขวดแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่วันนี้ลดกลางอากาศ ห้าร้อย บาท เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใช้ได้ สิบห้า เดือนเต็ม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาแล้วจองก่อนได้เลยที่เบอร์ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด Amado ค่ะ
คือจะบอกว่าก่อนเข้ารายการเราอยู่ที่